พร้อมขอนี้เร็วขึ้นนะครับ สามลบสองบวกหนึ่งบวกห้าบวกสองลบห้า ตอบ เก่งมากเยี่ยมเลยคราวนี้เร็วกว่าเดิมทำได้ไหม พร้อม สามลบสองลบหนึ่งบวกสี่บวกห้า ลบสามลบห้า บวกหนึ่งตอบ สองถูกต้องอ่ะคราวนี้เราใช้นิ้วมือครับทดสอบนิ้วมือดูว่าเราตอบเมื่อกี้ถูกไหมพร้อม สอง บวกสอง ลบสาม บวกห้า ลบหก บวกสี่ ลบสามบวกห้า บวกสอง ตอบ เยี่ยมโอ้ เยี่ยมมากครับผมให้ใจหน่อย เยี่ยมมากเก่งมากเลยโรงเรียนเพชรดุง โรงเรียนอนุบาลเพชรดุง
โรงเรียนไม่มาโรงเรียนไทย
อ๋อเพชรดุงเวียงชัย